เจริญธรรมค่ะ ดิฉันบุษดีเผ่าพงศ์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่การเงินของกองทัพธรรมมูลนิธิค่ะ ทางกองทัพธรรมมูลนิธิได้ประชุมหารือกัน มีข้อสรุปว่า เราจะของดรับบริจาคเงินที่ช่วยเหลือ สนับสนุนผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันนี้นะคะเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบกันก็ได้มีการหยุดยิงกันมาแล้วระยะหนึ่ง ทางกองทัพธรรมก็เลยคิดว่าเราจะของดรับการบริจาคไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ในส่วนที่เราได้ทำงานที่ผ่านมานะคะตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2568 เรียนก็ขอรายงานดังนี้นะคะเรารับบริจาคมาทั้งหมด 6,250,105 บาท 99 สตางค์ค่ะเรามี รายจ่ายทั้งหมด 5,445,694 บาทค่ะณ ตอนนี้นะคะเรามีเงินคงเหลืออยู่ที่ 804,411 บาท 99 สตางค์ เราก็เลยประชุมหารือกันนะคะเราคิดว่าในส่วนตรงนี้นะคะเราจะบริหาร จัดการไปเนี่ย ให้จนหมดงบนี้ซึ่งคาดว่า จะอยู่ที่ประมาณวันที่ 25 สิงหาคมวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ก็เลยขอรายงานแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่อนุเคราะห์แล้วก็ สนับสนุนให้ทางกองทัพธรรมนะคะ ได้ เป็นตัวแทนทำหน้าที่ นะคะสนับสนุน ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ